วันนี้เราพามาเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวนี่เลย
อ๋อทะเลหลวง สุโขทัยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าพาเดินชมหน่อยเร็ว
อืม
อันนี้เขามีงานจัดงานวิ่งครับผม สงกรานต์ครับ
อะไร
เขามีงานอะไรเขามีงานวิ่งใช่ไหมครับ
ใช่
มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะครับ สวยครับสวย อ่าถ่ายรูปหน่อย ยิ้มยิ้ม อ่าโอเค ไปนู้นมั่ง
ไปทางนี้ค่ะ ทุกคนไปทางนี้กันค่ะ
อ่าแล้วครับพาเด็กถ่ายรูปอ่า หนึ่งสองสามสวยอ่ะ สวย ไป ไปงี้มางี้ ไป
ไปทางนี้
ไปดูงานกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับเขาจัดงานครับ นี่ครับทางขึ้นสวยครับสวยมีที่ออกกำลังกายมีที่วิ่ง
ใช่
ครับ
เฮ้ย
เหนื่อยยังครับ
ยังค่ะ
ไหนมีร่มไม้ตรงไหนมั่ง
ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ามีมีร่มไม้ตรงไหนมั่งครับอธิบายให้
ที่ตรงนี้กับตรงนี้ตรงโน้นตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นตรงโน้นด้วย
โอเค รถรถรถสามารถจอดได้ไหมครับ
ใช่
มีจุดพักผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ครับเดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยครับ
ตรงโน้นเลยจ้ะ
อ่าสงกรานต์มานี่ก่อนครับ มีที่รถกว้างครับวิ่งออกกำลังกายได้สบาย